สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า หลักสูตรใดไม่มีการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษาอาชีวศึกษาอยู่ในปัจจุบันแล้ว กไก่ หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ขอไข่ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ คอควาย หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง งองู หลักสูตรประกาศนียบัตรครูเทคนิคชั้นสูง คำถามข้อนี้นะครับก็ถามถึงในส่วนของหลักสูตรที่อาชีวศึกษาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ในปัจจุบันนะครับ หรือเป็นหลักสูตรที่ไม่เกี่ยวข้องกับอาชีวศึกษาแล้วนั่นเองนะครับ ท่านจะต้องไปดูข้อมูลในเว็บไซต์ของสำนักมาตรนะครับ ของอาชีวศึกษาซึ่งจะมีรายการหลักสูตรที่เป็นรายการหลักๆนะครับ อยู่ในเว็บไซต์นั้น นะครับแล้วก็จะมีหลักสูตรในบางตัวเลือกที่จะไม่มีปรากฏแล้วนะครับ หรือถ้าเอาแบบจริงๆจังๆก็คือไม่เห็นแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยไม่มีแล้วนะ เฉลยข้อนี้ทุกท่านจะต้องเลือกตัวรอบ เฉลยข้อนี้ทุกท่านจะต้องเลือกตัวเลือกตอบเป็น งองูครับ หลักสูตรประกาศนียบัตรครูเทคนิคชั้นสูง หรือปทศครับปปลาททหารสเสือ จะไม่ใช่หลักสูตรที่จัดการเรียนการสอนในอาชีวศึกษาแล้วนะครับ กไก่ครับหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นเนี่ยอันนี้ยังมีอยู่นะครับ หลายๆวิทยาลัยก็ มีหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นออกไปให้ความรู้กับชุมชนโรงเรียนหรือผู้ที่สนใจต่างๆนะครับ ขอไข่หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพนะครับหรือว่าปวชเนี่ยอันนี้เปิดอยู่แล้วครับเกือบทุกวิทยาลัยในของรัฐและก็เอกชนเนี่ยมีอยู่ทั่วประเทศนะครับ ส่วนคอควายเนี่ยหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวสเนี่ย ก็มีเช่นเดียวกันดังนั้น ใครตอบข้อกอไก่ขอไข่คอควายมาเนี่ยจะผิดนะครับเพราะว่าคำถามข้อนี้เนี่ยเขาถามถึงข้อใดไม่มีนะครับก็ต้องตอบเป็น ข้ององูก็คือหลักสูตรประกาศนียบัตรครูเทคนิคชั้นสูงนะครับจะไม่มีการจัดการเรียนการสอน อยู่ในปัจจุบันแล้วนะครับหรือไม่มีในอาชีวศึกษานั่นเองถ้าจะแปลความหมายง่ายๆนะ ก็ตอบข้ององูนะครับ มาดูแหล่งข้อมูลนะครับเกี่ยวกับหลักสูตรอาชีวศึกษาเนี่ยท่าน เข้าไปดูข้อมูลในเว็บไซต์ของ สำนักมาตรฐานการอาชีวศึกษาและวิชาชีพนะครับ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเนี่ยในเว็บไซต์เนี่ย ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับ ในเรื่องของหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนต่างๆนะครับก็มาดูในเมนูหลักสูตรนะครับนี่ ก็จะมีหลักสูตรปวชครับปัจจุบันเราใช้หลักสูตรพ.ศ. 2562 นะครับก็จะมีบางสาขาวิชาที่ปรับปรุงเป็น 2565 นะครับหลักสูตรปวสครับล่าสุดก็จะเป็น 2563 ปรับปรุง บางสาขาวิชา 2565 นะครับ หลักสูตรปวช ปวส ในโรงเรียนที่เป็นประเภทฐานวิทยาศาสตร์นะครับ เราก็จะมีหลักสูตร ต่อเนื่องนะครับเป็นแบบโคเซน หลักสูตรปริญญาตรีนะครับ หลักสูตรระยะสั้นครับหรือหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น แล้วก็จะมีหลักสูตรประกาศนียบัตรเตรียมอาชีวศึกษานะครับอันนี้ ยังไม่ค่อยเห็นผลลัพธ์สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าหลักสูตรปทศที่เป็นคำตอบของคำถามข้อนี้จะไม่มีอยู่แล้วนะครับก็ เลยต้องตอบเป็นข้ององูนะครับก็ดีใจที่หลายๆท่านตอบคำถามข้อนี้ได้อย่างถูกต้องนะครับ อ่านหนังสือเยอะๆนะครับข่าวการเปิดรับสมัครสอบครูผู้ช่วยรอบภายในเนี่ยนะครับได้ข่าวว่ามีอัตรามาถึง 1,000 กว่าอัตราด้วยกันนะครับท่านก็อ่านหนังสือได้แล้วนะครับ เพจไหนหนังสือเล่มไหนหนังสือจากสำนักไหนให้ความรู้กับท่านได้ท่านไปหามาอ่านเลยนะครับมันจะเป็นประโยชน์กับท่านมากที่สุดเพื่อให้ท่านได้เป็นครูผู้ช่วยนะครับเอาใจช่วยทุกคนนะครับสวัสดีครับ